เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4เช็คเสียง เพื่อนๆที่เข้ามาในไลฟ์แล้วภาพชัดเสียงชัด รบกวนพิมพ์1ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มไลฟ์กันเลยนะครับมาดูปริมาณการซื้อขาย TFEX ก่อนอันดับแรกก็คือฝรั่งหรือต่างชาติเนี่ยนะ ลบไป 7,000 บวก 15,000 ลบ 7,000 ติด short ซะแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเนี่ย เพราะว่ากราฟเข้าสู่ช่วง sideway แบบขาดปัจจัยแล้วนะ ไม่รู้จะเอายังไงดีคือเวลาต่างชาติเอาจริงนะ เราจะเห็นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูไลฟ์ย้อนหลังผมได้เลยนะตั้งแต่14กรกฎาคม ช่วงต่างชาติเอาจริงเนี่ย ซื้อทุกวันเนี่ย L ทุกวัน แล้ว pattern เนี่ยก่อนที่ต่างชาติจะ ไล่ L เนี่ยก็คือ pattern มาดีมากขึ้นพักทำ triangle แล้ว new high วิ่งขึ้นนะครับทำดีมาก นะ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ย sideway แล้วนะไม่ไปแล้วนะ pattern มาดีนะตรงนี้เขียวมี V shape มี engulfing พักสั้นมีเขียวเปิดโดดเนี่ยจอต้านเตรียมไปที่วิเคราะห์ไปเมื่อวานนี้ก็คือ29เตรียมไปละ60นาทีก็สวยละ เปิดเช้ามา ร่วงกลับลงมาที่เดิม นะครับร่วงกลับลงมาเลย แบบนี้กินบนกินล่างเขาเรียก กินบนกินล่าง กินบนกินล่างยังไงมาดูนะ ตรงนี้นะครับ pattern เสียทรง ขึ้นมา แดงเปิดต่ำ แดงเปิดต่ำ ปิดแดงด้วย short สิครับลุ้นลงต่อ แต่วันถัดมา ดันเขียวเปิดโดดครับขึ้นไป new high คนที่ short ตรงนี้ก็ stop loss ไป stop loss ไปนะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ นี่มันเคลียร์บนต้องไปต่อนะ ลองสิครับลองเสร็จปุ๊บ cut อีก โดนไป2รอบติดนะครับ แบบนี้เรียก sideway sideway ควรทำอะไรอะ sideway ควรทำอะไรครับ ทับมือครับ พอแล้ว อย่าให้เงินไปอีกเลยนะ ถ้า sideway นะครับมันทำอะไรไม่ได้ นอกจากทับมือ นั่งทับมือ ไม่ทำอะไรเลย นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดของช่วง sideway ถ้าจะไปเดี๋ยวมันทำ pattern ใหม่ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มัน sideway แบบ sideway สร้างฐานดีๆแล้วเนี่ยขึ้นพักขึ้นพักขึ้นยก high ยก low อย่างเงี้ยค่อยเข้ามา follow long หรือว่าเห็นยก low แล้วก็ค่อย follow long ในนี้ก็ได้เพื่อลุ้น new high ถ้ามัน sideway สร้างฐานดีแล้ว แต่ตอนนี้ sideway ยังสร้างฐานไม่ได้ นะครับ ใน time frame day นะยังสร้างฐานไม่ได้ มันไม่เหมือนช่วงที่สร้างฐานรอบก่อนนะครับ รอบนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เปิดขึ้นเปิดลง นะ สิ่งที่จะทำให้เราเทรดได้กำไรแบบชัวร์ๆในช่วง sideway ก็คือหากรอบให้เจอ แล้วก็เล่นตามกรอบ อย่างตอนนี้ผมเห็นแค่ กรอบบน นะเห็นแค่กรอบบน ก็คือ ประมาณ 41 841 842 ผมให้ 842 เลย เห็นตรงนี้นะครับ กรอบล่างไม่เห็น เหตุผลที่ไม่เห็นกรอบล่างเพราะว่า ตรงนี้เพิ่งเสียทรงครับ เพิ่งเสียทรง new high แล้วเสียทรง แปลว่ามีโอกาสเด้งขึ้นเพื่อลงต่อในภาพใหญ่ แปลว่า S เนี่ยได้เปรียบในภาพใหญ่ ถ้าไม่ทะลุ 42 ส่วนกรอบล่างมันต้องลงมาจุดจุดหนึ่งแล้วเด้งให้เห็นก่อนนะเด้งเป็นการกลับตัวหรือ price action แรงๆเราถึงจะเห็นกรอบล่าง อ๋อมีบนมีล่าง ถ้าล่าง long ถ้าบน S นี่ฮะ ตอนนี้คือหลังจากมันเสียทรงมันมีทางเดียวก็คือ S ในภาพใหญ่ เพราะว่าเราลอง S แล้วตรงนี้ไปแล้ว แล้วโดน stop loss แล้วสุดท้ายมันก็ลง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าในคลื่นย่อยเล็ก ๆ ตรงเนี้ยเขา sideway เขา sideway ไป มันก็เลยหลอกกิน stop loss เราไปเรื่อยๆ ถ้าหลบช่วง sideway ได้ก็ต้องไปเทรดภาพใหญ่เลยนะครับ ก็หมายความว่าราคาขึ้นมาสูงๆ วนกลับมาที่เดิมสัก29อย่างเงี้ยฮะ S ได้ สักพักหนึ่งมันลงมาก็ปิด มันอาจจะไม่ลงหลุด low หรอก แต่ก็ปิดนะครับ ประมาณนี้ ถ้าจะเล่นนะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่เล่นเลยก็ดีครับ รอให้มันเลือกข้าง ตรงนี้มัน sideway ไง กรอบนี้คือ sideway ถ้าเลือกข้างแบบ หลุด low ลงมาแล้ว ลงเด้งลงมาแล้ว โอเค เลือกข้างคลื่นนี้เป็นขาลงละ เด้งขึ้นมารอบหน้า short ได้ ไม่ต้อง stop ไกลละ มา stop ตรงที่ตัว lower high นะครับ lower high ใหม่ มีโอกาสเด้งลง มีโอกาสเด้งลง แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการ นะก็อีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งทับมือครับ ส่วนสาเหตุที่มอง short เพราะว่าไม่มีปัจจัยบวก ไม่มีปัจจัยบวกที่จะดันให้ราคามัน new high ขึ้นไปได้ ก็เลยมองเด้งขึ้นมาก็เล่น short ไปก่อน แค่นั้นเองนะครับ time frame เล็กก็โดนหลอกไปแล้วนะที่เล่าให้ฟัง ถ้าไม่หลุด low นะที่วิเคราะห์เมื่อวานเคลียร์บน ถ้าไม่หลุด low มีโอกาสไปต่อ แต่หลุด low ต้องทำยังไงครับ หลุด low ก็ short มา stop loss แล้วก็ short ตามมาครับ เพราะหลุด low มีโอกาสลงไง ถูกต้องไหมหลุด low ก็มีโอกาสลงต่อ เสียทรงมีโอกาสลงต่อนะครับ ถ้า กลับหน้าเล่นทันก็น่าจะทำกำไรได้ น่าจะตีทุนคืนได้ไว แล้วก็ทำกำไรได้ หลังจากนี้ก็ ถ้ามี pattern แบบนี้อีก มันเป็นช่วง sideway มันมีโอกาสเกิด pattern แบบนี้เรื่อยๆ sideway นะครับ มีโอกาสเกิดแบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้ว ก็ รอให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยเริ่มเล่นครับ เวลา sideway มันจะมีหลอกกันบ่อยๆ เกิดปุ๊บค่อยเล่น ถ้าไม่เกิดก็ไม่เล่นนะครับ นั่นคือวิธีการเล่น ต้องใช้พฤติกรรมราคาจิตวิทยาการลงทุนมาช่วยในการเล่นด้วยในช่วง sideway ถ้าอยากเล่นนะ แต่ถ้าอยากชัวร์ก็รอให้มีเหตุการณ์ที่แบบส่งผลกับตลาดมากๆนะครับ ค่อยกลับมาเล่นก็ได้ อันนี้คือ TFEX โอเคคุณปุ๊กกี้ I am ขอบคุณมากนะครับที่กด1เข้ามาให้ เสียงปกตินะครับ ภาพเสียงชัดเจนทีนี้มาดูทางฝั่งของทองคำบ้างทองคำเพิ่งจะเหวี่ยงเสร็จนะฮะ ยังเหวี่ยงอยู่เลย Time Frame Day ยังเป็นขาขึ้นครับไม่ว่าจะเหวี่ยงลงมาลึกขนาดไหนก็ถ้าไม่หลุด3717ก็ยังจะเป็นการลงเพื่อขึ้นอยู่ นะวันนี้หลายๆคน ที่ดูในกลุ่มไม่ใช่กลุ่มผมนะกลุ่มอื่นกลุ่มผมก็โดนแหละนะฮะ กลุ่มที่เป็น สมาชิกก็มีโดนบ้างนะครับถ้าเล่นสั้นแล้วไม่เฝ้าแล้วก็ถ้าไม่เล่นตามแผนนะครับก็อาจจะมีโดนบ้างนะครับขนาดตามแผนนะก็ยังพลาด เพราะว่าเขาลงแรงเขาไป 3,871 นะฮะข้างบนแล้วปั้งลงมาทีเดียว 3,800 ลงไปต่ำสุด 3,793 นั่นคือความแรงของเขา แต่ถ้าเราดู time frame day แน่นอนว่ามันคือการย่อขึ้นแหละถ้าไม่ตื่นตูมมากนะฮะมันคือการย่อขึ้นมาติดต้านเดิมที่เปลี่ยนเป็นรับแล้วก็เด้งกลับ มันเป็นขาขึ้นไงมันก็ต้องย่อขึ้นถูกไหม ถ้าเราไม่ตกใจมากมีสติมากพอนะครับเราก็จะยังอยู่กับมันได้แต่ถ้าเราเล่นภาพสั้นภาพเล็กคลื่นย่อยโดนหมดครับโดนแน่ๆโดนอยู่แล้ว โดนเราต้องเล่นให้เป็นด้วยนะต้องแก้ให้เป็นด้วยถ้าแก้ไม่เป็นก็จบอีกอะ เนี่ยคลื่นย่อย โซนเนี้ยที่ลงกันเร็วๆใช้เวลาจากบ่าย 3:45มาต่ำสุดที่ บ่าย 4:45ชั่วโมงเดียวเอ้ยไม่ใช่บ่ายโมง 45ดิ3 ชั่วโมงนะฮะ นี่คือจุดการลงก่อนลงก็ขึ้นปกติครับตั้งแต่เมื่อคืนแหละก็ขึ้นละขึ้นพักทะลุมาเรื่อยครับจนสุดท้ายมันเสียทรงจบรอบคลื่นย่อยมันจบรอบ time frame ใหญ่เป็นขาขึ้นก็จริงแต่ถ้าเทรดคลื่นย่อยเทรด time frame เล็กมันจบรอบก็ต้องเผ่นครับไม่ใช่กอดออเดอร์ไว้ ก็ต้องเผ่น แล้วมันเล่นได้สองฝั่งไงประเด็นคือพวก future เนี่ย future เนี่ยเล่นได้สองฝั่ง คุณจะไปหวงออเดอร์ buy ไว้ทำไมในเมื่อมันหลุด low คุณก็ sell ตามลงมาก็ได้ นะครับ sell ตามลงมาได้เลย ถ้าดูออกมันก็ double top ใช่ไหมหลุด low ก็ sell ตามลงมาได้ แค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่ถ้าผม sell ผมจะ sell แก้เกมลงมาสั้นๆผมก็เผ่นนะฮะ นี่คือวิธีการเล่นมันเล่นได้สองฝั่งนะครับทุกคนอย่าไปห่วงออเดอร์ไว้ ผิดทางก็แก้เกมซะ นะครับ แล้วล่าสุดก็กลับตัวแล้วแหละ ในวันเจนกลับตัวแล้วขึ้นพักทะลุมาแล้ว รอบนี้ก็ลงแรงนะครับจริงๆเล่นในคลาสแล้วก็ follow sell ด้วยนิดหน่อยนะครับได้ประมาณรอบหนึ่ง นะ buy รอบหนึ่ง sell รอบหนึ่ง วันนี้จังหวะไม่ดีเท่าเมื่อวาน <laughs> ก็เลยได้แค่ follow นิดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งกลับขึ้นมาตะกี้ก่อนปิดไลฟ์ก็ตีกรอบให้ถ้าทะลุก็มีโอกาสไปต่อนะครับไม่ว่าจะทะลุลงล่างทะลุขึ้นบนก็มีโอกาสไปต่อสุดท้ายเขาเลือกทะลุขึ้นบน ก็ไปต่อละ เห็นไหม ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับกลับมาขึ้นเหมือนเดิม หลังจากนี้จะเล่นยังไงต่อ เทรนมันกลับมาขึ้นแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้มันจะออก sideway นะ ตีกินเลยนะว่า sideway แน่นอน เนี่ย sideway low ประมาณ 31 ข้างล่างนะฮะ high ประมาณ 5455 คืนนี้คงไม่มีการเล่นแล้ว ผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้น คงจะขึ้นมา test high แล้วก็ย่อลง แล้วค่อยเล่นกันต่อตอนเช้า มันอาจจะย่อแบบถ้าเล่น 15 นาทีนะ อาจจะย่อแบบไม่ทำ low ใหม่ อาจจะค่อยๆยก low แล้วค่อยหาเรื่องขึ้นในช่วงเช้านะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะ ใน time frame 15 time frame อื่นๆจะเป็นยังไง time frame 1 ชั่วโมงก็อาจจะแท่ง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 เรียงกันแบบนี้ครับ เป็นฮารามิไปนะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะหักหัวลงแล้วก็หลุด low ได้นะ ต้องติดตามเป็นรายชั่วโมงไปนะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของ Money Hero นะก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เปิดพอร์ตเททอง HFM นะครับ สมัครตรงนี้แล้วก็แจ้งเลขบัญชีของตัวเองที่ Line @MoneyHero ครับ เดี๋ยวเราจะดึงเข้ากลุ่มให้ เงื่อนไขการเข้ากลุ่มก็มีนะครับ เดี๋ยว add ไลน์ไปถามได้เลยนะครับ ต่อไปไปต่อที่หุ้น มาเริ่มตัวแรกก็คือ True ตลาดลบ 13.9 จุดนะครับ True ยังไม่ไปไหนครับ ก็มันอยู่โซนล่างแหละ ก็ยังเก็งกำไรได้มีโอกาสเด้งขึ้น Stop loss 10 บาท 10 ถ้าหลุดก็ cut นะครับ PIM พักตัวครับ ยังไม่ไปไหนลงไม่แรงนะ Stop loss เราอยู่ไกลอยู่ 6.6 นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ 6.9 เท่าเดิม ยังเป็นขาขึ้นครับแผนเดิมได้ อิชิก็ยังเป็นขาขึ้นครับแผนเดิมได้ครับ Stop loss 12.3 ครับ เชษไม่สวยเลยนะทิ้งลงมาแบบนี้ไม่น่ารักเท่าไหร่ คือควรจะไปได้แล้วนะครับ หลังจากที่ volume เข้า แต่การทิ้งลงมา volume ลดลงนะครับ มีลุ้นเด้งกลับเหมือนกัน 0.67 คือ stop loss ถ้าไม่หลุดมีโอกาสเด้งกลับนะครับ M ยังเป็นการย่อในขาขึ้นเหมือนกัน ถ้าไม่หลุด low 30.25 จะย่อเพื่อขึ้นต่อครับ สวัสด์ตัวใหม่แล้วนะทีนี้สวัสด์เป็นขาขึ้นนะครับเนี่ยขาขึ้นชัดเจน ตอนนี้กำลังพักตัวลงมา ถ้าไม่หลุด low 28.75 มีโอกาสพักเพื่อขึ้นต่อครับ แนวต้าน 32 บาทครับ ศุภาลัยยังคงเป็นขาขึ้นแนวต้านถัดไปประมาณ 18.7 นะแล้วก็ถัดไปคือ 19.6 ครับ ส่วนการพักตัวตรงนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะพักตัวแบบเคลียร์บนรอบแรกทิ้งลงมา เคลียร์บนรอบ 2 ทิ้งลงมานะครับ ขึ้นไปชนต้านพักเคลียร์บนรอบ 3 low ยกมีโอกาส new high ไปต่อครับสำหรับตัวศุภาลัย stop loss ระยะสั้น 17.7 ครับ ถัดไปคือตัว BBIK อันนี้สวยเหมือนกัน มันวนเวียนอยู่ในกรอบเนาะตรงนี้นะครับ ขึ้นมาโซนประมาณ 23 บาท นะขอดูตัวเลขชัดๆนะครับ ประมาณ 23 บาท 40 แล้วก็ทิ้งลง แล้วก็ไม่ผ่านอยู่สักพักหนึ่งขึ้นมาก็ทิ้งขึ้นมาก็ทิ้ง แต่รอบนี้ขึ้นมาเคลียร์บนครับ เคลียร์บนนี่เป็นสัญญาณที่ดีนะถ้าพักตัวไม่ต่ำกว่า low 21.6 ตรงนี้มีโอกาสที่จะไปต่อ แต่ถ้าต่ำกว่า 21.6 ก็จบรอบไม่ได้ลุ้นขึ้นต่อละ ก็อาจจะพักตัว sideway ต่อครับ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะอยากจะหยุด sideway แล้ว เลือกที่อยากจะเป็นขาขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะผ่านได้นะฮะแนวต้านถัดไปประมาณ 25 บาทแล้วกันแนวต้านจิตวิทยาก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นต้านตามคลื่นก็คือประมาณ 29 บาทถึง 30 บาทครับ ถัดไปคือ AS ครับ AS เป็นขาขึ้นนะ ตรงนี้ออกจากกรอบมาได้แล้ว รอบแรกออกมาแล้วก็ throwback กลับลงมาลึกนะครับ รอบนี้ออกแล้วยังไม่ได้กลับลงมา แปลว่ามีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นต่อครับ Stop loss ของ AS ล่าสุดเป็น stop loss ระยะสั้นอยู่ที่ 36 บาทนะครับ ตัวสุดท้ายโอ้ยัง ตัวรองสุดท้ายเมเจอร์ครับ 2 ตัวนี้เป็นหุ้นในกรอบนะครับเมเจอร์จะมีกรอบล่างอยู่ที่ 7.35 กรอบบนประมาณ 9.35 ครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ใกล้ๆโซนล่างนะครับ ตรงนี้ใกล้ๆโซนล่าง ถ้าลงมาอีกจะดีมาก แต่ว่าเท่าที่เห็นคลื่นย่อยกำลังจะพลิกตัวกลับขึ้นไปครับ ก็มีโอกาสที่ถ้าพลิกได้นะ new high ได้ก็มีโอกาสที่จะย่อไปต่อในรอบถัดไปครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยครับ แต่ผมจะให้stop loss ที่ 7.35 เหมือนเดิมนะ ตัวถัดไป SNNP ครับ ทรงคล้ายๆกันครับ กรอบบน 10.5 กรอบล่าง 8.6 นะฮะ ค่อนข้างสวยเลย stop loss 8.6 ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่โซนประมาณ 9 บาทครับ อยู่ในโซนล่างชัดเจน หุ้นที่อยู่ในกรอบมีลุ้นกลับขึ้นไปด้านบนได้นะไม่ได้บอกว่ามันจะกลับขึ้นไปนะ ผมบอกว่ามันมีลุ้นที่จะกลับขึ้นไปครับ ถ้าเขารักษากรอบนี้ไว้ได้ครับ แต่ถ้าหลุดจะลงไปสร้างฐานใหม่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นถ้าหลุด stop loss ก็ต้อง cut loss ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยสำหรับการตอบไม่ใช่สิสำหรับการวิเคราะห์หุ้นนะฮะยังไม่ได้ตอบคำถามนะลืมไป วิเคราะห์หุ้นจบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่การตอบคำถามสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสมาชิกสามารถถามคำถามได้เลยนะเดี๋ยวผมจะตอบให้ทีละคน แล้วก็หลังจากจบสมาชิกเดี๋ยวจะไปตอบคำถามย้อนหลังให้เพื่อนๆที่คอมเมนต์มาใน YouTube นะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีแหละ ตอนนี้ 15 นาที น่าใช้เวลา 10 นาทีในการตอบคำถามของเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากนั้นจะไปตอบย้อนหลังให้นะครับ นาทีที่ 25 นะ ใครมาดูย้อนหลังก็เลื่อนไปนาที 25 ได้เลยนะครับ THG แนวโน้มทุน 8.25 ควรถือต่อไหมครับ THG โอ้โห เสียงดังจัง ผมมองว่ามันไม่ใช่หุ้นที่ เป็นขาขึ้นนะฮะ ผมมองว่ามันเป็นหุ้นที่ทำราคาขึ้นมา พอเป็นหุ้นที่ทำราคาขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่ยั่งยืนนะ มันอาจจะจบรอบ มันอาจจะจบแล้วก็ได้ถ้าเป็นผมผมคงไม่ถือต่อนะครับถ้าเข้าไปเก็งกำไรอ่ะ 8.25 ก็ มันขึ้นไปถึง 9.4 นะครับเก็งกำไรในหุ้นแบบนี้ต้องเก็งฝั่งขึ้นนะย่อไม่ควรเล่นนะครับทีหลังต้องมาถามก่อนแล้วแหละนะค่อยไปเทรด <laughs> AS เล่าไปแล้วนะครับ อ๋อ เมื่อวานนี้มี ไขว้ อะไรนะไขว้โซ่ใช่ไหมท่านผิดขออภัยนะฮะ มีคนถามตัวนี้เข้ามานะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะผมไปดูข้อมูลมาแล้ว แต่ก็ยังอ่านชื่อเขาไม่ถูกอยู่ดี <laughs> สงสัยจะไปเที่ยวจีนไม่ได้ เจมาเจมที ยังไปต่อไหม โอ้ย ขออภัย ต้องตอบสมาชิกก่อนนะลืมไปผม ข้ามช็อตไปนะฮะ เดี๋ยวตอบตัวนี้เสร็จเดี๋ยวไปตอบสมาชิกก่อนนะ เจมทีจบรอบระยะสั้นครับส่วนเจมาจบรอบระยะสั้นเช่นเดียวกันครับยังไม่ไปต่อครับหลังจากนี้จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะฮะ สมาชิกมีถามอะไรมาบ้าง รับต้านซินเน็กกับ AAI จัดไปครับ ซินเน็กเป็นหุ้น sideway up นะครับแนวรับหลักๆที่ไม่ควรหลุดเลยคือ 11.1 ครับแนวต้านอยู่ที่ 12.8 ครับ ส่วน AAI ตอนนี้ แนวรับที่ไม่ควรหลุดนะล่าสุดคลื่นย่อย 4.84 ครับแนวต้าน 5 บาทถึง 5 บาท 20 ครับ แล้วก็ KTC KBank KTC เป็น sideway up ครับล่าสุดทำ V shape แล้ว low ล่าสุดอยู่ที่ 29.25 แนวต้าน 31.5 ครับ ส่วน KBank เนี่ยจริงๆมันเสียทรงเนาะแล้วค่อยเด้งกลับขึ้นไปนะ รอบนี้ถ้าย่อลงมาไม่หลุดโลที่162 บาทมีโอกาสย่อเพื่อขึ้นต่อไปที่แนวต้าน173ครับ พี่เทพกับ OSP วันนี้เปิดย่อแบบนี้ก็คือหลุดโลคลื่นย่อยนะครับนี่คือหลุดโลคลื่นย่อยก็ลงมาเล่นคลื่นหลักนะ ถ้ายังไม่มีของเนี่ยตรงนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ stop loss 113 บาทถ้าไม่หลุดมีโอกาสสวิงกลับขึ้นไปครับ ถัดไปจะเป็น OSP ยังมองเหมือนเดิมได้นะในภาพใหญ่ยังเป็น sideway up นะครับแต่ล่าสุดเนี่ย หลังจากทำ V shape แล้ว 16.7 เนี่ยไม่ควรหลุดนะลงมาถ้าไม่หลุดมีโอกาสจะกลับตัวขึ้นไปต่อครับแต่ถ้าหลุดก็คลื่นย่อยถือว่าไม่สวย คลื่นย่อยจะเป็นเหมือนรอบก่อนหน้านี้ลงเด้งลงเด้งลงนะต้องไปหาจุดเด้งหรือว่าจุด V shape ใหม่ในอนาคตครับ โอเคมีอีกไหม BCPG แล้วก็ OR BCPG ตัวนี้ยังเป็น sideway อยู่นะครับ เป็นลักษณะ sideway up ครับ low ล่าสุดที่ไม่ควรหลุดคือ 7.95 ครับ แนวต้าน 8.95 ครับ OR ว่ายังไง ไปยัง OR นี่มันวนเวียนอยู่แถวแนวต้านด้านบนครับ ถ้าข่าวดีดันมันขึ้นไม่ได้นะ มีโอกาสลงกลับมาด้านล่างครับ เนี่ย OR มันอยู่แนวต้านด้านบนนะฮะ ด้านบนประมาณ 15 บาท ถ้าอยากจะ follow เขาแถวนี้ก็ให้ stop loss 13.4 นะครับ ห้ามหลุดนะในคลื่นย่อย สงสัยวันนี้มาดึกสมาชิกก็เลยหาย <laughs> พอดีวันนี้ไลฟ์ทองคำ3 ทุ่มนะ เสร็จประมาณ5 ทุ่มครับ ก็พักประมาณ 45 นาทีแล้วก็มาไลฟ์ต่อนะฮะ โอเค ถ้าหมดสมาชิกหมดคำถามแล้ว เดี๋ยวผมจะไป ตอบย้อนหลังให้เพื่อนๆนะ ตอบต่อนะครับ จบที่ JMT เมื่อกี้เป็นอนันต์ขอแนวโน้ม อนันต์โหยากแล้วครับ ถือว่ายากแล้ว มีโอกาสหลุด low ครับ ถ้าหลุด 49 ก็จะเปลี่ยนเทรนด์ทันทีครับ จากที่เป็นขาขึ้นแบบ sideway up จะเป็นการทำขาลงแล้วนะ ถ้าหลุด PTG โอ้นี่ขึ้นอยู่เลย ขึ้นแข็งแรงมากนะครับยก stop loss ขึ้นมานะ PTG stop loss 8.6 ครับ แนวต้าน 10 บาทที่เดิม ย่อลงมารอบหน้ายังเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับ เพราะว่าเทรนด์ยังอยู่ในขาขึ้น AI ตอบไปแล้ว TFG กับสวัสด์สวัสด์ก็ตอบไปแล้วนะครับ TFG ตอนนี้ sideway ครับ ตรงนี้กับตัว New High ตรงนี้เสียทรงนะครับ เนี่ย sideway ชัดเจน กรอบล่างขึ้นย่อยนะ 4.84 กรอบบน 5.45 ครับ BCPG run trend ได้ไหมทุน 8 บาท run ได้ไหม ก็ยังไหวอยู่ครับ อันนี้น่าจะวิเคราะห์ไปแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด CWT เป็น Evening Star ไหมครับ ทุน 1.26 ตรงนี้ใช่ไหมข้างบน จริง ๆ มันควรจะไปต่อนะครับ แต่ว่ามันไม่ไปต่อไม่ New High ถ้าสมมติเล่นสั้นเนี่ย เราน่าจะออกไปแล้ว แต่ถ้าใครถือลุ้น New High เนี่ย พอมันไม่ไปเล่นสั้นก็ต้องจบนะฮะ ไม่ต้องมาลุ้น pattern แล้ว แต่ว่าถ้าเล่นแบบ stop loss ตาม pattern ก็ ตรงนี้ มีโอกาสที่จะลงต่อในวันถัดไปเพราะว่าทำ Evening Star แล้วนะครับ ถูกต้องแล้วนะ มองถูกแล้ว Global หลุด low ครับ ขึ้นย่อยเป็นขาลงครับ ขอแผน LT เนี่ย New High ได้ แปลว่ายังคงอยู่ในขาขึ้นนะฮะ ขึ้นมาชุดนี้พักทะลุพักแล้วก็ทะลุครับ ย่อลงมารอบหน้าก็ยังคงเล่นต่อได้ยัง follow ได้นะครับ stop loss 38.5 ครับ แนวต้าน 42.75 ไปดู 80 แล้วก็คอม7 ไปดู 80 โอ้โห สวยมาก กำลังลุ้น new high นะครับ เทรนยังอยู่ในขาขึ้นครับ stop loss ล่าสุดอยู่ที่ 5.10 บาท อะไรตัวนะ คอมเซเว่นนะ ลืมไวจังเลยผม คอมเซเว่นเป็น sideway อยู่ครับ sideway ติดต้านบนต้านรับล่างนะฮะ วนเวียนอยู่ตรงนี้ low ที่มีคนหลุด 23.8 ครับ สำหรับขอวิธีเล่น TFEX ช่วงนี้ครับโอเค อันนี้ผมแนะนำไปแล้วเนาะในช่วงต้นรายการเลยนะครับ แนะนำกลับไปดูช่วงต้นรายการนะ OR ตอบไปแล้ว CPECTA มาดูกันที่ CPECTA ครับ CPECTA ก็ยังเป็น sideway ครับ เนื่องจาก New High ไม่ได้แล้วก็ไม่ New Low ด้วย ก็เลยกลายเป็น sideway stop loss ล่าสุด 21.5 ครับ หมดแล้วนะคำถามย้อนหลัง ในไลฟ์มีอีกไหม ในไลฟ์มี GLD กับ JD80 GLD ก็เป็นขาขึ้นครับ ก็ขึ้นตามทองนั่นแหละนะ <laughs> แต่ว่ามันไม่น่าเล่นเลยอ่ะ มันไม่มีคลื่นที่ชัดเจน ถ้าเป็นมุมมองผมนะ ก็คือไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ JD80 sideway รอขึ้น sideway รอขึ้นนะฮะ ขึ้นพักขึ้นพักขึ้น รอขึ้นอยู่ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ น่าจะหมดแล้วนะครับ งั้นถ้าหมดแล้วผมก็จะปิดรายการเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะถามคำถามแบบนี้นะครับ ในช่วงไลฟ์สดอยากถามเราได้คำตอบเลย ก็เพียงแค่สมัครสมาชิกกับเราผ่านทาง YouTube นะ กดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียงเดือนละ 300 บาทเท่านั้นเองนะ ใครที่สมัครอยู่แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยาก สนับสนุนพวกเรา Money Hero ก็สมัครสมาชิกตรงนี้แล้วก็รับสิทธิพิเศษได้เลยนะครับ ทั้งแผนเทรดหุ้นรายสัปดาห์ทั้งคลิปสั้นจากอาจารย์พืชนะ แล้วก็ มีการไลฟ์ของหุ้นกราฟสวยด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมมาจนจบ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ